ในโลกแห่งศิลปะการต่อสู้ มีชื่อหนึ่งที่ถูกกล่าวขานถึงพลัง ความสง่างาม และจิตวิญญาณนักสู้ นั่นคือมวยไทย ศิลปะการต่อสู้ประจำชาติของไทย ที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลก แต่เหตุใด มวยไทยจึงเป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวาง ย้อนกลับไปหลายร้อยปี มวยไทยได้พัฒนามาจากศิลปะการต่อสู้ที่ใช้ในการศึกสงคราม ปฐมบทของการเผยแพร่ที่ไม่ใช่แค่ในสมรภูมิ แต่เป็นการแสดงให้นานาชาติได้ประจักษ์ถึงความแข็งแกร่ง และเทคนิคอันเป็นเอกลักษณ์ของมวยไทย คือช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า หลังจากสงครามโลกครั้งที่สอง นักมวยไทยได้มีโอกาสไปแสดงฝีมือในต่างแดน ความสนใจเริ่มก่อตัวขึ้น จากนั้นในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ และ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ กระแสความนิยมได้พุ่งสูงขึ้นอย่างก้าวกระโดด จากการที่นักมวยไทยได้ปะทะกับนักมวย จากศิลปะการต่อสู้แขนงอื่น ๆ ในเวทีระดับโลก และสามารถพิสูจน์ให้เห็นถึงประสิทธิภาพของแม่ไม้มวยไทย ที่ใช้ หมัด ศอก เข่า และเท้า ได้อย่างลงตัวและทรงพลัง จนได้รับฉายาว่า ศาสตร์แห่งอาวุธทั้ง แปด หนึ่งในเหตุผลสำคัญที่ทำให้มวยไทยได้รับความนิยมไปทั่วโลก นอกจากการเป็นศิลปะการต่อสู้ที่ทรงพลังแล้ว คือความเข้าถึงได้ ผู้คนจากทุกเชื้อชาติ ทุกเพศ และทุกวัย สามารถฝึกฝนมวยไทยได้ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกฝนเพื่อการต่อสู้ การออกกำลังกาย หรือแม้แต่เป็นการเรียนรู้วัฒนธรรมไทย ที่ฝังรากลึกอยู่ในทุกท่วงท่า องค์กรสำคัญอย่าง สภามวยไทยโลก World Muay Thai Council และสหพันธ์มวยไทยนานาชาติ International Federation of Muay Thai Association มีบทบาทสำคัญในการเผยแพร่ และจัดมาตรฐานการแข่งขันมวยไทย ให้เป็นที่ยอมรับในระดับสากลทำให้มวยไทยสามารถเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติ ในปัจจุบัน มวยไทยได้ถูกบรรจุเป็นกีฬาที่ใช้ในการแข่งขันกีฬา World Games และมีแนวโน้มที่จะได้เข้าร่วมในการแข่งขันโอลิมปิกในอนาคต นี่คือเครื่องยืนยันถึงการยอมรับในระดับโลก มวยไทยไม่ได้เป็นเพียงแค่ศิลปะการต่อสู้ แต่ยังเป็นสะพานเชื่อมวัฒนธรรม เป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนทั่วโลกได้เรียนรู้ถึงวินัย ความอดทน และจิตวิญญาณนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้ทำให้มวยไทยสามารถเข้าไปอยู่ในใจของผู้คนทั่วโลกได้อย่างแท้จริง